สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ reset ลีก PVP เรียบร้อยนะครับอ่ะ ruby ได้มาก็จัดตามความชอบนะครับ อย่างที่บอกนะ ชอบก็จัดประหยัดทำไมนะครับ ไม่ชอบก็ข้ามดองของกันต่อไปนะครับ อันนี้จัดการตามความชอบเลยนะครับอ่ะซึ่งวันนี้ซีรีส์ดองของครับมาถึง EP 32 แล้วนะอ่ะกราบขอบคุณคุณเบนซ์ครับก็ส่ง ID มาให้เปิดเกียร์เดี๋ยวเปิดเกียร์กันต่อนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอโปรโมทก่อนนะครับเพจซื้อขาย ID นะครับเป็นของคุณทาโร่เรนเจอร์นะครับเน้นขาย ID สวยๆ ตึงๆนะเป็น ID ประเภทแบบแกะกล่องใช้งานได้เลยนะครับบอกสำหรับคนที่ไม่มี ID เล่นหรือว่ามีอยู่แต่แบบไม่พอใจอาจจะอยากได้ทีมที่แบบว่าเราต้องการนะครับอันนี้ก็ไปส่องดูได้เลยนะครับที่เพจของคุณทาโร่เรนเจอร์นะเผื่อบางคนแบบขี้เกียจปั้นจริงๆนะหรือเอามาปั้นแล้วแบบว่าเล่นต่อระยะยาวอันนี้ยังไงก็ได้นะไปส่องดูนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ย Ranger ตัวโหดๆเนี่ยมันเริ่มจะเป็นชุด combo ของมันนะครับบางคนอาจจะเปิดได้ไม่ครบนะอันนี้ก็ไปดูกันที่เพจของคุณทาโร่เรนเจอร์นะครับซึ่งมีช่อง YouTube ด้วยนะก็ไปติดตามได้นะครับเพราะว่าเผื่อมีกิจกรรมแจก ID นะครับที่ช่อง YouTube นะส่วนเพจก็แน่นอนทาโร่เรนเจอร์นะครับเดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะก็ไปดูกันได้เลยนะครับเผื่อมี ID แบบงามๆราคาดีๆนะก็รีบจัดกันได้เลยนะครับที่เพจของคุณทาโร่เรนเจอร์นะครับ โอเคครับ EP 32 นะเปิดเกียร์มี ruby อยู่ 6,000 ครับคุณเบนซ์บอกว่าน่าจะเปิดไปแล้วประมาณสัก 6 รอบนะครับเปิดไปแล้ว 6 รอบนะก็เปิดอีก 29 รอบคูณ 200 ก็ 5,800 ไปจัดเลยครับคลิปนี้ผมอัดเอาไว้ล่วงหน้านะฉะนั้นเนี่ยตู้ buff ก็จะยังอยู่นะครับถ้าตู้ buff ไม้อันนี้ไปแล้วถามว่าจะมาอีกรอบไหมไม่การันตีแล้วนะเพราะว่าเวลาของเดือนนี้เหลือค่อนข้างจะน้อยนะครับอาจจะแบบมาได้อีกประมาณสักรอบ2รอบหรืออาจจะมาแบบรวมนะคิดว่าไม่แน่อาจจะมาแบบรวมอีกสักครั้งหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเปิดกันเลยครับ เป้าหมายของคุณเบนซ์ครับเดี๋ยวเปิด1ทีก่อนแล้วเดี๋ยวขอไปส่องดูทีมดูเกียร์สักนิดหนึ่งนะว่าแบบมีอะไรอยู่บ้างนะยังไม่ได้ดูเลยนะครับเดี๋ยวขอไปสอดส่องดูสักนิดหนึ่งนะครับ warm เครื่องกันก่อน200 ruby แรกนะครับ ยัง buff อยู่นะ ฮึบ มาไหม ซึ่งเมื่อวานไปดูคลิปกันได้อันนี้เปิดของผมเองนะ5,000 ruby นะครับได้รับการสปอนเซอร์โดยตรงนะครับจากคุณสมโชคมาอันนี้คือโหสปอนเซอร์แบบหนักมากนะครับเปิดได้อะไรไปดูคลิปเมื่อวานแล้วกันนะ เดี๋ยวขอสอดส่องดูทีมกับเกียร์กันสักนิดนึงนะครับ ทีมนะครับก็ มีทั้งแสงมืดนะครับแล้วก็โคราโบนะครับโอ้โหตัว max ก็เยอะแยะมากมาย นี่เดียโบก็ปั้น max แล้วนะ ขอดูเกียร์นิดนึงนะครับว่าตอนนี้นะครับมีเกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนครับคือยกระดับทีมได้จริงเลยนะจากนั้นเนี่ยไม่อยากให้พลาดเลยนะกับการเปิดเกียร์รอบนี้พอจะมีอยู่ครับก็เป็นคอนกระต่ายปีใหม่นะครับแล้วก็ RW Go ก็เป็นเกียร์ของธาตุไฟนะครับแล้วก็สายว่องไวนะครับเดี๋ยวขอดูกิลกันนิดนึงนะ กิวเต็มแล้วครับก็เป็นกิวเทพอย่างที่บอกว่าเกมนี้เนี่ยโอ้โหเอาจริงๆนะจักรวาลค่อนข้างจะกว้างใหญ่มากๆนะครับ นะครับ คือผมเนี่ยพอเข้าไปสอดส่องดูนะครับเพราะว่าเวลารับโปรโมทผมก็จะดูว่า เจ้านี้ไว้ใจได้ไหมอย่างน้อยก็ต้องติดต่อได้ตามตัวได้แบบของจริงนะผมก็ถึงจะรับมาโปรโมทนะครับซึ่งตอนนี้ทุกเพจที่โปรโมทบอกเลยนะครับว่าไว้ใจได้หมดเลยนะครับ คือส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าเป็นที่รู้จักกันอยู่แล้วนะครับ หรือว่าอาจจะทำอย่างอื่นอยู่นะครับเป็นแอดมินนะครับแล้วก็เพิ่งจะมาเปิดเพจซื้อขายเพราะว่าตอนนี้คือโอ้โหธุรกิจนะครับกำลังรุ่งเรืองกันหมดเลยนะ ผมก็ถือว่าเป็น กระบอกเสียงนะครับแต่ว่า ก็มีนิดนึงนะ โปรโมทนะครับก็ลองติดต่อมาได้นะสำหรับคนที่อยากจะมาทางนี้นะครับเพราะว่าช่วงนี้คือโอ้โห เฟื่องฟูจริงอ่ะแล้วก็เกมนะครับก็เรียกได้ว่าพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะความสำคัญก็คือรอบโคโรโบเรนเจอร์เนี่ยแหละที่ค่อนข้างจะดึงนะผู้เล่นมาได้ค่อนข้างจะเยอะ นะครับ เนี่ยผมต้องพูดไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวระหว่างทางออกเองนะครับคุณเบนซ์บอกว่าถ้าออกเกียร์สุดยอดดาบนะครับมา3ชิ้นแล้วนะ ก็ให้เปลี่ยนไปเปิดตู้นะครับของธาตุน้ำเพราะว่าก็อยากได้ อื่นๆบ้างนะครับ ออกมาสักชิ้นหนึ่งไหมโอ้โหอันนี้ยังอยู่ในบัฟอยู่นะ โอ้โหแล้วผมก็เข้าเกมมาเหมือนกับ ตอนที่เปิดได้ผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับนะครับแล้วก็เวลาเดิมเลยนะที่อัดคลิปนะครับ ช่วงเวลาความเชื่อแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ ฮึบ สักชิ้นนะ ไม่เอานะแบบว่าโอ้โหกระบี่ใกล้แล้วใกล้แล้วกระบี่แล้วนะ กระบี่แล้วก็ต้องดาบนะครับ ไปต่อครับ ขอ สุดยอดดาบ สักชิ้นให้สบายใจก่อน นะคือเปิดเยอะเนี่ยโอ้โหเอามาโอเคเพราะว่านะครับคุณเบนก็บอกว่าถ้าเปิดได้ดาบไม้นะครับก็นี่ไปเปิดดาบน้ำได้เลยนะครับอันนี้คือมาผิดตู้หรือเปล่า อย่างที่บอกนะว่าบางทีเนี่ยการบัฟแบบนี้นะครับมันไม่จำเป็นว่าจะต้องออกแต่เกียร์นั้นๆนะคือมันออกอย่างอื่นก็ได้นะผมเห็นหลายคนเจอแบบนี้แบบนี้ถือว่าโอเคละ เป้าหมายที่เหลือนะครับก็เป็นดาบน้ำ นะครับเพราะว่าหลักๆตอนนี้คือล่ากันแต่ดาบน้ำอย่างเดียวนะคือส่วนใหญ่จะแบบว่าเฮ้ยถ้าไม่บัฟรอบนี้มันจะมาอีกรอบไหมอันนี้ผมไม่การันตีเลยนะถ้ามาคิดว่าน่าจะมาแบบรวมนะครับนี่จะมีโอกาสมากกว่านะ ใครเปิดได้นี่ผมยินดีด้วยจริงๆนะคือจะได้แบบสู้กันสนุกสนุกนะครับคือโดยส่วนตัวอาจจะแบบว่าเฮ้ยเขาอาจจะไปติดด่านโน้นด่านนี้ด่านนั้นครับ PVP อาจจะยังอยู่ลีกไม่สูงดันลีกเอารูบี้นะครับไปต่อยอดปั้นไอดีนะครับเนี่ยเลยอยากให้เปิดได้นะ จะได้ไปสู้กันสนุกสนุกนะครับเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยคือมีเกียร์ดีแล้วสมมติว่ามีเกียร์ดีแล้วเนี่ย เราก็ต้องตามล่าหา Ranger ตัวใหม่ๆโหดๆนะครับมาเสริมทีมมาเปลี่ยนหน้าทีมนะเพราะว่า รูปแบบของเกมนะครับผมว่าเกมอื่นๆก็ไม่น่าจะต่างกันมากอะ เกมประเภทแบบนี้ครับคือเขาก็จะมี meta ที่แบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆมันก็จะไม่ได้คาอยู่ที่เดิมนะ ส่วนตัวนะครับตัวฮีโร่ต่างๆเนี่ยถ้าสมมติเป็นเกมที่ไม่ใช่ skill play เกม skill play คือจะแบบว่า จะต้องใช้มือเล่นน่ะจะต้องแบบว่ามีการบังคับมีการควบคุมมีการ ออกของอะไรประมาณนี้ว่าง่ายอาจจะเป็น ROV เอามาตรงๆนะก็จะแบบว่า คือแบบนี้เนี่ย เขาจะใช้ฝีมือส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือใช้เรื่องของตัวละครนะครับแต่ว่าอย่างเกม Line Ranger เนี่ยอาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้นครับฉะนั้นเนี่ย meta มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเกมอื่นก็เหมือนกันแหละมันก็มี meta ของมันอ่ะแต่ว่าอันนั้นคือเรื่องของ skill play ก็จะเข้ามาเกี่ยวข้องว่าใครมีทักษะที่สูงกว่านะครับก็จะ เหนือกว่านะครับแต่เกม Ranger เนี่ยมันจะเป็นลักษณะจิ้มจิ้มจิ้มนะแต่เกม Ranger เนี่ยมันจะเป็นการวางแผนเปลี่ยนทีมเปลี่ยนเกียร์บอกเลยว่ามีผล ผมบอกเลยนะผู้เล่นบางคนเล่นเกมนี้มาแบบหลายปีมากๆแต่ว่าอาจจะยังไม่เคยสัมผัสนะครับกับลีกระดับสูงๆนะเขาอาจจะยังไม่รู้ว่าเขาอาจจะคิดว่าแบบเอ้ยการแค่มีแค่ Ranger มีแค่เกียร์ดีๆนะครับแค่นี้ก็ชนะแล้วนะครับเอาเด็กมากดก็ได้แล้วนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ในบางลีกที่แบบว่าเฮ้ยเราเจอทีมที่แบบว่าเราเหนือชั้นกว่านะอันนี้โอเคแน่นอนนะครับเอาเด็กมาเล่นยังไงก็ชนะได้นะครับแต่พอไปเจอลีกที่แบบว่าเฮ้ย bot มีความแข็งแกร่งนะครับ Ranger เจอพอๆกันละเกียร์ไม่ต่างกันมากนะครับอันนี้มันจะมีความต่างแล้วว่าเฮ้ยเราจำเป็นจะต้องจัดทีมนะครับเพื่อที่จะเอาชนะเพื่อที่จะชนะทางนะครับเพื่อที่จะแบบอาจจะเอา meta ทางเนี้ยไปชนะ meta เก่านะครับ นะครับจริงๆก็ไม่ค่อยอยากใช้คำว่า meta นะเพราะว่าเกมนี้คือ มันก็ ใช้ทางไหนก็ได้อะส่วนใหญ่มันจะเป็นทางที่ใกล้เคียงกันมากๆแล้ว อันนี้ออกตะเกียบกบอย่างเดียวเลย นะครับแต่ก็ยังพอได้อยู่นะ ถือว่า ID ของคุณเบนซ์น่าจะ มีตัวใส่อยู่นะครับแต่ว่าเป้าหมายนะต้องโจมตี skill โดนแน่นอนครับซึ่งอย่างบน top ตำนานอันนี้ต้องบอกตรงๆว่าโอ้ยเขาแก้ทางกันละเอียดมากยิ่งหลังๆเนี่ย bot ค่อนข้างจะโหดนะครับเขาก็ต้องอาจจะต้องมีวิธีการเล่นแล้วนะครับอาจจะแบบว่าใช้ item กันแบบเต็มเหนียวเลยนะเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยใช้กันเพราะว่า NOTEM มันจะได้คะแนนนะครับเพิ่มพิเศษขึ้นมานิดนึงนะ เพราะว่าพอเล่นต่อเนื่องยาวๆเนี่ยที่สะสมมาทีนิดมันก็ค่อนข้างจะมีผลนะครับเดี๋ยวเปิดการันตีกันก่อน โอเคการันตีนะครับอันนี้เป็นการันตีครั้งที่1ครับ สูตรของ TKrangers ใช้คำนี้เลยเพราะว่าผมไม่เคยไปดูที่ไหนนะ อันนี้เปลี่ยนเป็นกระโดด5ทีแล้วนะครับเพราะว่าทำ6แล้วไม่ได้นะทำ6นี่ไม่มีใครเก็บด้วยนะครับ3แล้ว4มา5ฮึบ มาโอ้โหเป็นไงคือติด7ดาวนะในการตีครั้งแรกนี่ถือว่าเจ๋งแล้วนะส่วนจะเป็นชิ้นไหนนั้น ไปว่ากันเอาเองนะครับอันนี้ออกเป็นดาบน้ำอีกแล้วนะของริมุรุนะครับ ฉะนั้นเนี่ยสงสัยนะครับก็คงจะได้เปิด นี่สุดยอดดาบนะก็คือไม้นะน่าจะได้เปิดยาวๆแล้วล่ะนะ เดี๋ยวท่องไว้ก่อนผมจะต้องเหลือไว้200 รูบี้นะครับเพราะว่าเปิด29รอบ 5,800 นะเหลือไว้200นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ ซึ่งคาดว่าคุณเบนก็คงจะเลือกเป็น สุดยอดดาบแล้วล่ะ เพราะว่านี่คือตู้ buff นะครับผมกำลังงงอยู่ว่า อะไรกันเนี่ยนะครับ โอ้โห แล้วแต่ช่วงจริงนะอันนี้ออกถือว่าโอเคแล้วล่ะนะแต่ว่า ทางที่ดีนะครับออกสุดยอดดาบเพิ่มมากกว่านี้จะดีนะครับ แต่ว่าในเกมนี้อย่างเอาตรงๆแหละนะครับว่าไล่ลีกมาตั้งแต่ล่างๆขึ้นไปเนี่ยการมี Ranger ที่ดีนะครับมีเกียร์ที่เหนือกว่าเนี่ยแน่นอนนะมันทำให้เล่นง่ายขึ้นนะคือทักษะต่างๆเนี่ยมันฝึกกันได้นะครับ ฝึกแบบพื้นฐานนะแต่อย่างที่บอกว่าพออยู่ในลีกระดับสูงจริงแต่ว่าส่วนใหญ่เราจะไปไม่ถึงกันขนาดนั้นหรอกเอาแค่แบบว่าติด top 100 Master 1เนี่ย ผมก็ยังมองว่าพื้นฐานเนี่ยก็จะเป็นการพึ่งนะครับ Ranger กับเกียร์นะครับส่วนเทคนิคเนี่ยมันจะมีอย่างเช่นการขึ้นตำนานนะครับคุณสมโชคบอกว่า เอาให้ขึ้นตำนานให้ได้นะพี่เอาเวลาให้ผมก่อนเอาเวลาให้ผมก่อนนะตอนนี้คือไม่มีเวลาเล่นนะคือถ้าเกิดมีเวลาเล่นก็ จะได้ลุ้นผมใช้คำว่าจะได้ลุ้นครับมันก็จะมีเทคนิคการขึ้นนะครับว่าเราจะแบบไปจ่อๆตอนไหนทิ้งเอาไว้ก่อนไหมหรืออัดรวดเดียวจบเลยในกรณีที่แบบว่าเฮ้ยทีมเราเจ๋งพอเนี่ยอันนี้ก็อัดยาวๆเลยก็ได้นะครับจะได้ไม่ต้องไปเหนื่อยตอนปลายนะครับแต่ว่าบางทีมอาจจะแบบ ยังไม่ได้โหดมากนักการอัดขึ้นไปแรงๆเนี่ยมันก็จะเหมือนวิ่งชนกำแพงนะเวลาสะท้อนทีเนี่ยโดนตีกับกระจุยเลยนะครับAI มันจะจับคู่ให้แบบอย่างน่าเกลียดมาก บางคนแบบว่ามาบ่นผมว่าพี่ผมเนี่ยทำไมโดนตีที30กว่าทีครับ มันไม่มีทางเป็นแบบนั้นถ้าเราไม่ดันลีกเกินตัวถ้าดันลีกเกินตัวเนี่ยแน่นอนครับแล้วก็ AI ก็จะส่งให้โดนสุ่มเยอะกว่าปกตินะครับซึ่งถ้าเกิดสมมติทีมเราโหดมากๆเนี่ยบางทีเขารีหนีอันนี้เราก็จะโดนตีลดน้อยลงแต่ถ้าเกิดทีมเราแบบว่าเป็นทีมที่ดันขึ้นไปแบบเนี้ยก็จะโดนตีใครสุ่มมาเจอเขาก็ตีเราหมดนะเพราะว่าทีมเราเป็นทีมที่ข้ามมาเกินลีกเราก็จะเรียกกันว่าเป็นการดันลีกนะครับมันก็จะมีเทคนิคอยู่เหมือนกันนะว่าจะขึ้นตำนานนะครับไม่ใช่แค่มี Ranger กับเกียร์นะเพราะว่าขึ้นไปถึงตรงนั้นเนี่ยโอ้โหอาจจะเจอทีมที่แบบว่า เป็นทีมระดับตำนานนั่นแหละแต่เขาแบบลงมาที่ Master นะครับมาสุดยอดดาบโอเคยินดีด้วยครับ แต่ผมก็จะยังไม่ได้ ชูนะนี่ต้องมาโอ้โหซีรีส์นี้เนี่ยไม่มีชูนะนี่ไม่ได้เลยนะ ไม่ใช่โคโรโบนี้ครับโอเคนะถือว่า หลั่งไหลอยู่ครับ นะครับพอใจนะส่วนตัวผมเปิดให้เขาเนี่ยผมพอใจแล้ว เพราะว่าของผมเมื่อวานไปดูกันได้นะครับID หลักของ TKrangers นะครับ นานๆทีนะครับจะมีแบบสปอนเซอร์ตรงนะครับ ว่าแบบไอ้เติมนู่นนี่นั่นให้เปิดนู่นนี่นั่นนะอันจริงๆก็มีอยู่เรื่อยๆนะส่วนใหญ่จะเป็นแพ็กเกจซะมากกว่านะครับกราบขอบคุณนะเพื่อนๆทุกคนนะครับสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนนะที่เอ็นดูนะครับแล้วก็สนับสนุนช่อง TKrangers มาตลอดอันนี้กราบขอบคุณจริงนะ ช่วงของ ซีรีส์ลองของเนี่ยอันนี้ผมกราบขออภัยส่วนใหญ่ผมก็จะบอกอยู่เรื่อยๆนะ ด้วยความที่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะแบบว่าอยากจะเห็นผมเปิด ID ของตัวเองมากกว่าเพราะว่าเวลาเฮเนี่ยเฮกันบ้านแตกนะเฮกันลำโพงแตกหูพังนะ ครับแต่เปิดให้คนอื่นก็เฮแต่ว่าอาจจะไม่เท่านะคือที่เขาเอามาให้ผมเปิดเนี่ยอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าการส่ง ID มาให้เปิดเนี่ย ไม่มีค่าใช้จ่ายนะเพียงแต่ว่าผมก็มีเงื่อนไขซะหน่อยนะว่าแบบเอ้ยเป็น ID หลักมี ruby เยอะซะหน่อยนึงนะครับเปิดเกียร์เยอะๆมีการันตีนะครับหรือเปิด Ranger เยอะๆมีการันตีนะครับอันนี้ก็จะเปิดให้นะครับ ถ้ามีโปรโมทก็จะโปรโมทให้ฟรีด้วยนะครับเพราะถือว่าเขาเอามาให้ผมเนี่ยทำคอนเทนต์แต่หลังๆคือมาเยอะก็ต้องยอมรับว่าพอมาเยอะเนี่ย ผมก็จะไม่ค่อยได้ทำคอนเทนต์ตัวเองจริงๆคอนเทนต์ของผมเนี่ยบอกเลยว่าอีกกี่ปีผมก็มีอยู่เรื่อยๆนะครับประเภทแบบคอนเทนต์ที่ตัวนี้อยู่ดีอัลกอริทึมเปลี่ยนใช้ดีทาง combo ความสามารถนู่นนั่นคือมีอะไรมาให้ทำอยู่เรื่อยเพราะว่าเกมนี้เนี่ยทั้งข่าวสารทั้งข้อมูลที่มันเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันสามารถที่จะทำข้อมูลได้ตลอดนะครับแต่ว่าพอคนอยากให้ผมเปิดแล้วส่วนใหญ่เนี่ยผมดูแล้วเนี่ย เขาแบบอยากได้จริงๆนะคือบางคนแบบประมาณว่าเปิดสมมติเปิด 7,000 อย่างเงี้ยได้แค่จากการันตีแล้วเขาเห็นว่าจังหวะที่แบบผมเปิดแล้วมันได้อย่างเงี้ยอย่างนี้นี่ถือว่าโอเคนะเพราะว่าบางคนอาจจะบอกว่าโหแบบนี้ไม่ดีคือเกลือนะครับลองเปิดดู <laughs> คือบางคนอาจจะแบบว่าเปิด200 400 600 800 1,000แล้วแบบมักจะได้ไงลองมาเปิดเยอะๆแบบนี้ดูนะ อาจจะเห็นสภาพที่แท้จริงนะคือบางคนดวงอาจจะแบบว่าไม่ได้จริงๆนะครับ อันนี้เขาเลยมาให้ผมเปิดนะมันก็เลยทำให้ซีรีส์ตรงนี้เยอะนิดนึงอ่ะกราบขออภัยถ้าแบบรู้สึกว่าโอ้โหทำไมทำซ้ำทำซากบางคนคิดว่าโอ้โหต้องการสปอนเซอร์หรือเปล่าเลยทำแบบนี้นะครับจะมีอีกส่วนหนึ่งโปรโมทก็ส่วนโปรโมท อย่างที่บอกนะธุรกิจนะครับก็ต้องดำเนินต่อไปนะครับ อ่ะพูดไปพูดมาจะหมดอยู่แล้วนะครับ อ่ะภาพรวมถือว่าโอเคนะ อ่ะเดี๋ยวไปเปิดการันตี ครั้งที่2กันนะครับ อันนี้คือคงต้องการเป็น ดับไม้แล้วล่ะนะเพราะว่าไฟเนี่ยเขามีในส่วนของอาวุธลับริวโกซึ่งอาวุธลับริวโกดีอยู่แล้วนะเป็นพลังโจมตีรวมโจมตี skill โดนแน่นอนแล้วก็ปล่อยตัวไวนะ ฉะนั้นเนี่ย เราไม่เอาเดี๋ยวดูนะ ไม่รู้ว่าเขาบันทึกเสียงเอาหรือเปล่านะเกมนี้นะไม่เหมือนจะเหมือนไม่รู้จะเหมือน Facebook ไหมนะครับ ไม่เอากรงเล็บเดียโบแค่นั้นพอฮึบนี่ออกต่อมาหรือไม่รู้ อ่ะเท่าไหร่นะเนี่ย7รอบสุดท้าย นะครับมาเปิดกัน7รอบสุดท้ายนะครับ คือคิดดูนะไม่ได้เปิดตู้ข้างล่างเลยนะแต่ออกมา3ชิ้นแล้วนะครับ เอาโอเคภาพรวมนะออกไป4นะครับจากการันตี2ระหว่างทาง2อันนี้ผมส่วนตัวนะผมมองว่า โอเคนะเพราะว่าบทตะเกลือทีเนี่ยเกลือหนักมากนะครับแล้วก็การันตีสุดท้ายนะครับเดี๋ยวไปเลือกให้คุณเบนซ์ไปเลือกเอาเองนะ2รอบสุดท้ายครับ ถือว่าเป็นอีกซีรีส์หนึ่งที่ผมใช้คำว่าสอบผ่านนะ ไม่น่าเกลียดสักเท่าไหร่นะครับ มาอีกแล้ว <laughs> โอ้โห เนี่ยโอ้โหเนี่ยมาแบบนี้นะชื่นใจนะ ชื่นใจนะครับ นี่นะครับ คือต้องยอมรับว่ามันก็ต้องมีแหละซีรีส์ที่แบบว่าโอ้โหคือมันเน่าเละเทะจริงๆอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าจะตีลังกาเปิดยังไงก็ไม่ออกนะ คือผมต้องบอกก่อนว่าเราก็จะ มีช่วงเวลาที่เราเปิดคนที่เอามาให้เปิดเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าผมเนี่ยจะเข้ามาเปิดในตอนเวลาไหนผมก็จะมีช่วงเวลาของผมจริงๆคือดึกนะค่อนข้างจะดึกอยู่เหมือนกันแล้วก็เวลาเข้าเกมสมมติว่าเฮ้ยเราเห็นแล้วว่าเขาเข้าเกมเป็นตัวนี้ตัวนั้นตัวนู้นเรามักจะได้นะครับ อันนี้บอกเลยกันผมเข้าเกมเป็น Diablo Hyper นะครับ เผื่อทำตามนั้นได้นะ ไออันนี้เปิดเกินของเขาไปไหมเนี่ย ลองเหลือ200 รูบี้โอเคเหลือนะครับการันตีสุดท้ายนะครับก็ให้คุณเบนไปเปิด นะครับเพราะว่าให้คุณเบนเขาเลือกเอานะครับว่า จะต้องการเป็นชิ้นไหนนะครับนี่ถือว่า โอเค ถือว่าโอเคนะกับการลงทุนประมาณตีไป 6,000 รูบี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเลือกอีก1ชิ้นเนี่ยก็จะได้6ชิ้นนะครับก็ตีไป 1,000 รูบี้ออกมา1ชิ้น สำหรับคนที่แบบอาจจะดวงไม่ดีเลยหรือว่าดวงธรรมดาทั่วไปนะอาจจะเกิดคนดวงดีอย่างที่บอกว่า 1,000 รูบี้เนี่ยอาจจะได้หลายชิ้นก็ได้ถือว่าดวงดีนะแต่ว่าเกียร์รอบนี้อย่างที่บอกนะครับมันค่อนข้างจะพิเศษนิดนึงนะครับเพราะว่าอาวุธมันเป็นโจมตี skill โดนแน่นอนทุกชิ้นเลยนะครับมันก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าได้อันไหนหนึ่งเนี่ยมันก็มี Ranger ตัวที่สามารถใส่ได้แล้วก็ยกระดับ Ranger ได้เป็นอย่างดีนะครับโอเควันนี้ถือว่า สอบผ่านผมว่าส่วนตัวผมค่อนข้างสอบผ่านนะขอบคุณคุณเบนซ์นะที่ส่ง ID สวยๆครับมาให้เปิดกาชานะครับส่วนคนที่อยากจะได้ครับ ID สำเร็จรูปนะคือไม่ใช่แค่ Ranger นะแน่นอนครับ ID บาง ID นะครับก็จะพ่วงมาด้วย เกียร์ด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ไปดูได้เลยนะครับที่เพจของคุณทาโร่ Ranger ID สวยๆตึงๆนะแกะกล่องใช้งานได้เลยนะครับอันนี้ก็ไปดูกันได้เพราะอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวนี้นะครับทีมโหดๆมักจะเป็น combo ที่แบบเป็นเซตของเขาอยู่แล้วนะเราชอบเซตไหนก็ใช้เซตนั้นไปเรื่อยนะครับแม้ว่า meta จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่เรื่อยเนี่ยไม่เป็นไรลีกทั่วไปเนี่ยจะใช้ทางไหนก็ได้นะเอาตรงๆนะคือบางทีไม่มี combo ก็ได้ยึดแค่ Ranger ตัวที่มันใช้งานได้ดีนะครับโดยทาง skill เนี่ย บอกได้เลยว่าเล่นได้นะครับไม่ต้อง combo อะไรเลยแค่ใช้แบบ Ranger ตามเฉพาะของมันนะอย่างที่ผมบอกอ่ะใช้ตัวโซนใกล้นะครับตัว damage อาจจะ damage 2ธาตุ3ธาตุก็กันไปตัว buff ตัวป่วนนะครับป่วนเปลี่ยนร่างจะป่วนก๊อปปี้นะครับอะไรก็ว่ากันไปนะมันก็สามารถที่จะเล่นได้นะเพราะว่าหลักการนี่คือทำให้ศัตรูเนี่ยย่อยยับอย่างรวดเร็วฉะนั้นเนี่ยการทำใช้ damage นะครับชนะธาตุนะครับทำ damage เนี่ยก็จะชนะได้ค่อนข้างจะง่ายฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ combo ที่ดีที่สุดก็คือ combo ที่เปิดได้นะครับซึ่งถ้าเกิดเปิดไม่ได้ไปหาดู ID ที่เพจของคุณทาโร่เรนเจอร์เดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับวันนี้ประมาณนี้กันนะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ